มาอัปเดตสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันค่ะ ซึ่งหลังจากที่เขาได้ประชุมกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะคุณพัชรี
ค่ะ
โฆษกกระทรวงกลาโหมก็ยืนยันว่ายังไม่มีการเปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาในขณะนี้นะคะ แค่เตรียมการในระยะต่อไปและต้องประเมินความจริงใจ และการปฏิบัติตามข้อตกลงของฝ่ายกัมพูชาค่ะ พลเรือตรีสุรสันต์คงศิริโฆษกกระทรวงกลาโหมระบุว่าการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือว่า จี บี ซี ไทยกัมพูชาสมัยพิเศษครั้งที่หนึ่งณจังหวัดเกาะกงกัมพูชาเมื่อวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการใช้กลไกทวิภาคีเพื่อคลี่คลายความตึงเครียดตามแนวชายแดนโดยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รักษาราชการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้ย้ำว่าการปกป้องอธิปไตยของชาติต้องเป็นอันดับแรกควบคู่ไปกับการดูแลปากท้องของประชาชนและผู้ประกอบการในประเทศค่ะ
ค่ะและคราวนี้ค่ะจากผลการประชุม จี บี ซี นะคะก็มีประเด็นสำคัญที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเห็นพ้องร่วมกันค่ะก็คือ หนึ่ง การถอนอาวุธหนักและยุทโธปกรณ์ทำลายล้างสูงออกจากพื้นที่ชายแดนนะคะโดยฝ่ายเลขานุการ จี บี ซี และ อาร์ บี ซี ค่ะจะหารือภายใน สาม สัปดาห์เพื่อจัดทำแผนแล้วก็เริ่มเคลื่อนย้ายกำลังออกนะคะตามเวลาที่กำหนดพร้อมให้คณะผู้สังเกตการ ไอ โอ ที เข้าร่วมเพื่อสร้างความไว้ไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันแล้วก็สองค่ะการร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนก็จะเริ่มภายในหนึ่งเดือนเพื่อความปลอดภัยของประชาชนและเจ้าหน้าที่และสามค่ะนั่นคือการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์หรือว่าสแกมเมอร์ค่ะโดยตั้งคณะทำงานร่วมกันภายในหนึ่งสัปดาห์เบื้องต้นค่ะฝ่ายไทยได้ส่งข้อมูลแล้วก็พิกัด scam center กว่า หกสิบ แห่งให้ฝ่ายกัมพูชาดำเนินการปราบปรามขั้นเด็ดขาดอันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ฝ่ายกัมพูชาเขาตอบรับแล้วก็ให้ความร่วมมือซึ่งฝ่ายไทยเองก็จะมีการติดตามผลอย่างใกล้ชิดใน จี บี ซี สมัยหน้าครั้งต่อไปก็คือภายใน สามสิบ วันนั่นเองค่ะ
ค่ะส่วนประเด็นที่สี่ก็คือการบริหารจัดการพื้นที่ชายแดนโดยให้ เจ บี ซี กำหนดความชัดเจนของเส้นเขตแดนและ อาร์ บี ซี จัดทำแนวทางบริหารจัดการตามกรอบของ เจ บี ซี สำหรับกรณีบ้านหนองจานผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วและจังหวัดบันเตียเมียนเจยอยู่ระหว่างการประสานงานเพื่อบริหารจัดการพื้นที่ให้เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยประเด็นที่ห้าการผ่อนปรนการผ่านแดนกระทรวงกลาโหมขอชี้แจงว่ายังไม่มีการเปิดด่านในขณะนี้มาตรการดังกล่าวเป็นเพียงการหารือเชิงหลักการโดยหากมีการดำเนินการในอนาคตจะผ่อนปรนเฉพาะรถขนส่งสินค้าไม่ใช่บุคคลและต้องอยู่ภายใต้ข้อจำกัดเรื่องจำนวนเที่ยวหรือรายกรณีขึ้นอยู่กับระดับความพร้อมและความตึงเครียดในพื้นที่ด้วยค่ะ
อืมพูดถึงพื้นที่นะคะเขาก็มีการแบ่งโซนกันด้วยเพื่อความเหมาะสมค่ะทางด้านของกระทรวงกลาโหมนะคะก็ได้มีการแบ่งกำหนดสามโซนนะคะตามระดับความตึงเครียดค่ะแบ่งเป็นดังนี้ค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือโซนที่หนึ่งนะคะความตึงเครียดสูงค่ะก็ได้แก่ชายแดนกองทัพภาคที่สองนะคะอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์แล้วก็บุรีรัมย์ส่วนในโซนที่สองค่ะความตึงเครียดปานกลางก็จะได้แก่ชายแดนกองทัพภาคที่หนึ่งสระแก้ว โซนที่สามความตึงเครียดน้อยค่ะก็คือกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดค่ะโดยจะเริ่มนำร่องมาตรการผ่อนปรนในโซนที่สามก่อนนะคะก็คือความตึงเครียดน้อยนี่แหละพร้อมมอบหมายให้คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือว่า อาร์ บี ซี ร่วมกำหนดรายละเอียดค่ะเช่นประเภทสินค้าเวลาผ่านแดนแล้วก็จำนวนเที่ยวรถโดยบูรณาการกับหน่วยงานในพื้นที่ค่ะทั้งหอการค้ากรมศุลกากรกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ
ค่ะพลเรือตรีสุรสันต์ก็ย้ำว่านโยบายสำคัญที่นายกรัฐมนตรีมอบแก่พลเอกณัฐพลคือต้องปกป้องอธิปไตยชาติพร้อมดูแลประชาชนเพราะว่าความตึงเครียดที่ยืดเยื้อส่งผลกระทบต่อเกษตรกรผู้ประกอบการและก็ครัวเรือนโดยตรงค่ะอย่างไรก็ตามสิ่งที่จะทำให้การเจรจาครั้งนี้เดินหน้าได้อย่างแท้จริงคือความจริงใจและการปฏิบัติตามข้อตกลงของฝ่ายกัมพูชาหากไม่มีการปฏิบัติจริงความร่วมมือที่ตกลงกันไว้ย่อมไม่เกิดผลและจะเป็นอุปสรรคต่อการคลี่คลายสถานการณ์ค่ะ
ค่ะอันนั้นคือการประชุมที่เราสรุปให้ฟังซึ่งเป็นการประชุมของสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ใช่ค่ะ